กับผมร้อยตรีธนกิจโพจันทร์ปฏิบัติหน้าที่นายทหารเวรมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ผมพลตรีจักรชัยใจช่วงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ครับ กระผมพลตรีสุพลธรัตน์ทาหงผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับ
ลำดับต่อไปครับ พระยอดเมืองขวาง ชายชาติช้างนาผู้กล้าหาญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวางพวงมาลา
จากท่านรองนายกรัฐมนตรีครับได้ครับผมอนุญาตให้ช่างภาพและสื่อมวลชน ขอบพระคุณครับขณะนี้ครับที่ประชุม
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อเสริมสร้างความฝีมือการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ตามแนว สอปชด ของภาคห้ายาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อความมีส่วนร่วม และมุ่งเน้นของ และหน่วยงาน
ผู้บังคับบัญชาและกำลังพลทุกท่านครับอย่างเดิม การตัด อุปกรณ์หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้แนวชายแดนของเราเนี่ยให้เรามีความยากลำบากเป็นความท้าทายก็มีตั้งหมู่บ้านอยู่ชายแดน ที่เราดูแล้วมันอาจจะไม่มีคุณภาพกลไกทางด้านการร่วมมือรักษาชายแดน ที่ แดนไทยตรวจสอบ เรื่องของการปราบปรามไปที่บึงกาฬแต่ครั้งที่แล้วผมก็ได้อนุมัตินะครับมีการร่วมมือกันในสามัคคีของที่ได้นะจุดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าใครเป็นอะไรที่ไหนทำอะไรความมั่นใจเขาเพราะเขาเองเขาก็อยากเขาไม่หลอกเรา ช่วยทำให้ ผ่านไปเลยนะครับ ไม่ได้อะไรทำทุกคนนะครับของเรา ไม่มีเราได้ใช้เวลาผมอยากอยากให้การเผาป่าตามแนวชายแดนซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่ประสบ ร่วมกันของเกือบทุกพื้นที่ใน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นเกือบทุกประเทศที่เจอมานะครับเราจึงมี support กันก็แต่ละที่แต่ละส่วนมันขึ้นถึงเป็นแสนล้านก็มีการประสานงานกันระหว่างการปราบคนที่เดินทางเข้าออกนะครับคนขึ้นมาเป็นอย่างไรเพื่อจะก็คือ คงเป็นสองส่วนนะครับรายละเอียดปัญหาและก็แผนงานที่
ดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง ในพื้นที่ตามนโยบาย Seal Stop Safe ยังคงถูกลำเลียงเข้าสู่ ไปรับของจากริมแม่น้ำโขงโดยตรง กิโลเมตร จุดสังเกตที่เห็นได้ชัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาการจัดขอบเขตและอำนาจหน้าที่จัดตั้งจุดตรวจด่านตรวจ บึงกาฬ มาตรการป้องกันการตรวจยึดจับกุมที่สำคัญในห่วงที่ผ่านราชสีมาจำนวนสี่ตำบล
การติดตามจับกลุ่ม และการขยายผลยึดทรัพย์สินคดียาเสพติดมาใช้ในการปฏิบัติงานเช่น กล้องวงจรปิดสี่ครั้ง ติดตามจับกุมยาเสพติดในในการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานสำหรับบุคลากรชั้นผู้น้อย ซึ่งสามารถยับยั้งและสกัดกั้น
การติดตามยกเป้าหมายโดยใช้กล้องการสกัดกั้นยาเสพติดในมกราคมตำรวจปกสลาวจับเจ้าที่ของสปปลาว
บูรณาการภายในร่วมกันทั้งการร่วมมือจากทุกส่วนและก็การร่วมมือข้าม
ค่ะขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ สามค่ะ ข้างหลังด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ